Cullen พี่จองน้องแดนจูดี้ บริจาคเงิน สาม ล้านบาท ให้มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก มุมมองของชาวเน็ต ใจฟูอิ่มบุญ ทีม Cullen บริจาค สาม ล้านบาท สนับสนุนมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก ทีม Cullen ประกอบด้วย Cullen พี่จอง น้องแดนและจูดี้ยูทูบเบอร์ชื่อดังจากช่อง Cullen HateBerry ได้เดินทางไปมอบเงินบริจาคจำนวน สาม ล้านบาท ให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก เพื่อสนับสนุนโครงการ Little Miracle ปาฏิหาริย์ต่อลมหายใจให้ทารกคลอดก่อนกำหนด การบริจาคครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของทีม Cullen ที่ไม่เพียงแต่สร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมแต่ยังใส่ใจสังคม และช่วยเหลือเด็กๆที่ต้องการความช่วยเหลือ ชาวด้อม แฟนคลับ ต่างพากันกดไลค์และคอมเมนต์ แสดงความชื่นชมกับการกระทำอันน่าชื่นใจของทีม Cullen ทีม Cullen บริจาคเงินเพื่ออะไร การบริจาคเงินของทีม Cullen อาจเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อสาธารณชน เพื่อดึงดูด ฐานแฟนคลับให้มากขึ้น และอาจเป็นการโปรโมทช่อง YouTube ของพวกเขาทางอ้อม ทีม Cullen อาจได้รับเงินสนับสนุนจากบริษัทหรือองค์กรใดๆ เพื่อให้บริจาคเงินให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับบริษัทหรือองค์กรนั้น ฮ่าฮ่า การบริจาคเงินครั้งนี้อาจเป็นการปิดปากคนบางกลุ่มที่วิจารณ์พฤติกรรมของทีม Cullen ในอดีต การบริจาคเงินนี้อาจเป็นการซ่อนเร้นแผนการบางอย่างของทีม Cullen เช่น การใช้เงินบริจาคไปในทางที่ผิด หรืออาจเป็นการฟอกเงิน มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กอาจเป็นเพียงหน้าฉากในการกระทำบางอย่างอาจเป็นการนำเงินไปใช้ในทางที่ผิด หรืออาจเป็นการฟอกเงิน มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กอาจเป็นองค์กรที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนมีอิทธิพล และการบริจาคเงินของทีม Cullen อาจเป็นการเข้าร่วมกับกลุ่มคนเหล่านั้น